สวัสดีค่ะ วันนี้ครัวหรรษาก็จะทำผัดผักรวมมิตรใส่กุ้งนะคะ อย่างแรกนะคะเราจะมาลวกผักกันก่อนค่ะ นี่ก็คือถั่วลันเตานะคะ พอน้ำเดือดเราก็เอามาลวกเลยค่ะ การลวกผักนะคะจะทำให้ผักของเรามีสีที่สดค่ะ ต่อไปเราก็จะมาลวกแครอทกันค่ะ อย่างสุดท้ายนะคะก็คือข้าวโพดอ่อนค่ะ ปิดเตาเลยค่ะ ผักทั้ง3อย่างนะคะ เราลวกอย่างละ1นาทีค่ะ เรามาเริ่มผัดกันเลยค่ะ ใส่น้ำมันพืชค่ะ เปิดเตารอน้ำมันร้อนค่ะ พอน้ำมันร้อนนะคะ เราก็ใส่กระเทียมสับค่ะ ลงไปค่ะ พอกระเทียมส่งกลิ่นหอมแล้วนะคะ เราก็จะใส่กุ้งค่ะ วันนี้เราใช้เป็นกุ้งแช่แข็งนะคะ เพราะว่าเราไม่มีกุ้งสดค่ะ กุ้งสดเรามีแต่ตัวใหญ่ๆค่ะ ถ้าใครมีกุ้งสดก็ใส่กุ้งสดนะคะ จากนั้นนะคะ ถ้าใครใส่กุ้งสดนะคะ ก็ผัดให้กุ้งสุกสัก ครึ่งหนึ่งอะค่ะ สุกสัก 50% นะคะ แล้วเราก็จะใส่ผักที่เราลวกไว้เมื่อกี้ค่ะลงไปค่ะ เพิ่มเติมนะคะ ก็คือเห็ดหูหนูค่ะ ผัดให้เขาเข้ากันนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็จะมาปรุงรสกันค่ะ น้ำปลาค่ะ ซอสหอยนางรมค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ ผัดค่ะ ให้เขาเข้ากันค่ะ จริงๆผัดผักอะค่ะ ไม่ต้องใส่ตามนี้ก็ได้นะคะ ที่บ้านมีผักอะไรก็ใส่ได้หมดค่ะ พอเขาเข้ากันดีแล้วก็ปิดเตาได้เลยค่ะ สำหรับ ผัดผักรวมมิตรใส่กุ้งนะคะ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจค่ะ สำหรับวันนี้ครัวหรรษาขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ